สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณหนึ่งทุ่มพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องนี่ ลูกกบตัวละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ผมเอาตัวน้อยนั่งเหรียญ เหรียญหาเห็นว่าพี่น้องสองเหรียญนั่น เห็นว่านั่งเขาหมออยู่ตัวน้อยเด้นั่นนั่งเห็นว่าพี่น้อง ตัวใหญ่บ่นั่งนะครับนั่นเหรียญสิบอยู่ข้างๆข้างเทิง ข้างเทิงกับเครื่องรางนะครับเหรียญหาอยู่กลาง เห็นไหมพี่น้อง ตัวละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ นี่ มีสองไส้ไส้ใหญ่กับไส้เล็กนะครับโอ้ไส้ใหญ่กับไส้กลางนะครับ ไส้เล็กผมเลือกออกพี่น้องผู้อยากได้โทรมาเลยพี่น้องศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เห็นไหมครับผมเอาตัวน้อยได้นั่ง นั่งว่าเหรียญเหรียญหานะครับ เห็นว่าตัวน้อยตัวนึงมานั่งเหรียญมาบางเหรียญบาทอยู่นั่นโอเหรียญสิบอยู่นั่นเห็นว่าตัวที่สามยังเทิงนะครับ อันนี้เหรียญสิบเลยพี่น้องเห็นว่าเหรียญสิบบาทนะครับ อยู่เทิงเหรียญสิบบาทอยู่กลางๆสองเหรียญนั่นเหรียญหานะครับ ผมเอาตัวน้อยมานั่งไว้นะครับอีกตัวหนึ่งไปนั่งคือกัน ตัวน้อยตัวนึงไปนั่งอยู่พุ่นตัวตัวนึงเขาจะออก ออกกล้องนะครับเห็นปะ ตัวละหนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์พี่น้อง อยากได้โทรมาเลยศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง ลากลากพี่น้องมีประมาณหมื่นกว่าตัวนะครับ อยู่บ่อนี่มีประมาณห้าพันเพราะว่าผมขายไป ผมขายไปบ่อหนึ่งทอกันนี่ละ ขายไปละสองพันห้า แม่นบ่ มื้อนี้ขายไปพันหนึ่ง หมู่บ้านขายไป มื้อนี้ขายไปพันหนึ่งมื้อนั้นขายไปอีกพันห้า สองพันห้าละ ขายไปสองพันห้า สามพันห้าเฮ้ย มื้อนั้นขายไปสองพันห้าบวกอีกมื้อนี้เป็นสามพันห้าตัวนี้ ยังอีกอยู่ประมาณผมว่ามันสิบ่ต่ำกว่าสองพันนะคือ ประมาณห้าพันบ่อละห้าพันคิดว่าเดี๋ยวอยู่สามบ่อ สามห้าสิบห้าประมาณหมื่นห้าพันตัวนะครับพี่น้อง มีแต่ตัวงามป่ะนะปึ๊กเลยนะ อันนั้นหนึ่งก็อันนั้นอันหนึ่งไอ้หนึ่งแพร่นะพี่น้องเห็นป่ะหนึ่งแพร่ สองแพร่นี่ข้อที่สองนะครับ มีแพร่ที่สามสามแพร่นี่พี่น้องผมใส่สามแพร่นะครับแต่ละบอมีสามแพร่ ยายไงพี่น้องเห็นป่ะคุณนะ เทียบกับเหรียญสิบเหรียญห้าเลยนั่น เบิ่งเอาพี่น้อง ขนาดตัวน้อยนั่งอยู่เหรียญสิบเห็นป่ะนั่น เทียบกับเหรียญห้าเห็นป่ะเหรียญห้าอยู่กลางๆนะครับใหญ่มือหน่อยก็เบิ่งเอาเหรียญเอาด้วยครับเด้อนั่นน่ะเห็นป่ะครับ เหรียญสิบเหรียญตัวนั้นบังอยู่นั่น นั่นนะครับ งามบ่พี่น้องงามบ่ โทรมาเลยพี่น้องศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับนี่ กำลังสวยกำลังสวยนะครับ พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ได้ตัวละบาท สีคัดให้ตัวละบาทก็ได้นะครับเอาตัวน้อยให้นะครับ ตัวละบาทก็ได้นะครับนี่นี่ตัวน้อยตัวน้อยสีคัดให้ตัวน้อยนี่ตัวละบาทนี่ นอกนั้นบาทห้าสิบตังค์ง่ายๆกับบาทห้าสิบตังค์น้อยๆก็หนึ่งบาทนะครับนี่ เห็นป่ะพี่น้องอากลากนี่ อีกสามมือนี่ตัวละสองบาทผมจะคัดไว้เลย คัดออกเลี้ยงไว้เลยบัดนี้ที่จะขายสิบห้าตัวโลนะครับถ้าพี่น้องบ่มาเอา อีกเดือนหนึ่งสิบห้าตัวโลเลยนะครับ นะครับมันใหญ่ไว้ไหมพี่น้องเฮ็ดจังไดก็ว่าอยู่นี่ ขนาดนี้ผมบ่ค่อยกินหลายได้ผมประหยัด <laughs> โอ้มีเงินซื้อง่ายกินแล้วพี่น้องเอ้ยมันใหญ่ไว้กบมาพวกไหนเห็นบ่ มีตัวงามพี่น้อง เนียนตึกเลยกันเอาออกเครื่องนึงนี่บ่ละจักสองพันห้าสามพันนี่โอ้ยใหญ่ไว้ขนาดเลยพี่น้อง พวกอยากได้เอาไปเป็นแนวมาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดเป็นพอแม่พันธุ์ได้นะครับกบหัวปีนะครับปีนี้ นี่ ผมพอตั้งแต่เดือน มีนานะครับ พอกลางเดือนมีนาเนี่ยประมาณชุดนี้ แต่ว่าปลายปลายกุมภานะครับ ปลายต้นเดือนมีนาผมพอไว้นี่ อันนี้ก็กลางเดือนเมษาละ บางหันมันหลังนะครับ บัดนี้มันออกก็ไม่หมองไหวเลยพี่น้อง มันไงไงขักไงเนี่ยนะครับบ่ค่อยกินกันมาไหนพี่น้อง เพราะถ้าเขาอาหารเขากินจักหน่อย แต่ว่าบ่กินก็แอบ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 ไปเก่าหรือว่านะครับ ตัวละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์พี่น้องโทรมาเอานะครับ ส่งถึงที่พี่น้อง ขันตัวละบาทห้าสิบตังค์ส่งถึงที่บ่คิดค่าน้ำมัน นะครับแต่ว่าก็เบิ่งระยะทางกันว่าไกลหลายก็สูบบ่ไหวก็บ่ไปส่ง นัดกันเครื่องทางสิก็ได้พี่น้อง ถ้าใกล้ๆก็ส่งฮอดบ้านเลย หรือว่าผู้ใด ใจฮ้อนก็มาเอาเลยมื้ออื่น มื้อใดก็ได้มื้ออื่นมื้ออื่นสองมื้อผมอยู่ต่อมื้อต่อไปผมบ่อยู่ผมเขาเว้น มื้อเขาเว้นมาเอาก็ได้มาให้ลูกชายตักให้พี่น้องตัวละบาทห้าสิบตังค์นะครับ นี่ มีแต่สุดสุดยอดให้กบเลยนี่พี่น้องโอ้ยกบมันงามบุบาทอุบาย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ผู้นั้นนั่งทับเหรียญหลักยากอยู่นะ กบเงินกบทองนี่พี่น้องเห็นบ่ อืม กบมีอย่างมันงามแท้ผมก็ผมก็เห็นนี่ปีนี้ นะครับพูดนะที่กันจะจัดเลยบ่มีหม่องไหนมันบ่มีหม่องอยู่มันใหญ่ มันใหญ่แต่บ่มีหม่องอยู่เลยพี่มันแน่นนะครับอืม ถ้ามันเอาไว้ห่างกันนี่โอ้ยใหญ่คักกว่านี้นะครับนี่ หาตัวน้อยแท้บ่มีเลยพี่น้องเห็นบ่ หาตัวละบาทแท้บ่มีเลยแต่ว่าที่ให้อยู่นี่คัดตัวละบาทให้ก็ได้นะครับมันที่เอาตัวละบาทก็ได้นะครับนี่ตัวละบาท ตัวละบาทนี่นั่งเหรียญหาเสยเลยพี่น้องนี่บ่เป็นธรรมดาเด้นี่แต่เบิ่ง พวนน่ะเห็นว่าตัวละบาทใหญ่กว่านิ้วมือนะครับ เออจะบาดยังไม่ใหญ่เนี่ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง ขี้มูดปวดดิพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องว่า หักบ่บ่นี่กบ งามบ่บ่นี่พี่น้องงามบ่ เมาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งกบน้อยล้วนๆเลยพี่น้องมีแต่ตัวงามๆนะครับ กันบ่เอาติดจงไว้เด้นี่ จงไว้แต่ขายสิบห้าตัวโลนี่นะครับ ขายหาตัวละห้าบาทเล็กน้อยนี่อันหน้าตานะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ทำนี่พี่น้องเด้อสนใจก็โทรมาเด้อเด้อ ผมจะปลูกต้นทับตอนปลูกตะไคร้ไปทางพี่น้องซับกันเด้อ ขันผู้ใดท่านซับก็อย่าลืมนะพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ